สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับปามี่ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาให้อาหารนกนะครับ เจ้า ซัมเมอร์แล้วก็น้องคูเปอร์นะครับผม นี่ก็ให้อาหารอยู่แล้วรอให้อาหารเย็นนะครับอันนี้ชงอาหารมาให้ แล้วนะครับผม ตอนนี้หิวหนักมากเลยนะครับใช่ไหมลูกหิวไหม นี่ หิวมากเลย เดี๋ยวเป่าให้อาหารเย็นนะครับก็จะให้อาหาร ซัมเมอร์เนี่ยน่าจะกินประมาณ1 syringe นะครับ ประมาณ10 ซีซีนะครับผมว่าตอนนี้ก็บินแล้วครับหัดบินนะครับหัดเรียกมาเหมือนกันแล้วน้องคูเปอร์น่าจะประมาณ15 ซีซีนะครับผมอันนี้ก็เริ่มจะหัดบินเหมือนกันเดี๋ยว จะได้ถึงหรือเปล่านะครับ15ก็กินได้เรียกกันนะครับประมาณ15หรือ13 ซีซีนะครับน้องคูเปอร์นะครับ เจ้าตัวเล็กนะครับ ซัมเมอร์ก็เป็นนกเพศเมียนะครับผมตัวนี้เพศเมียแล้วก็คูเปอร์เป็นนกเพศผู้นะครับผม เลี้ยงคู่กันเลยเสียงดังบ้านแตกเลยนะครับ <laughs> ดูเขาหิว เดี๋ยวมาดูวิธีการให้เลยนะครับผม โอเคครับนี่ก็เดี๋ยวจะให้อาหารเขานะครับผมจะเรียกจากเขาบนคอนนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันหิวหนักมากเลยครับตอนนี้ เร็วลูก
โอ้เลี้ยงนกกันนี่เสีย
เร็ว
แล้ว
เอามือหน่อย เร็ว
แล้ว เอาก็มาเลี้ยงตัวเดียวปัง
สองครับสอง
เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นหรือเปล่านะ
โอ้
ซัมเมอร์มาเร็ว ซัมเมอร์มา เร็ว ซัมเมอร์มาเร็ว ซัมเมอร์มาเร็วลูกเร็ว มา
อ่า
อาหารบดละเอียดนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวอีกรอบนะครับ มาเร็วเร็ว มาเร็ว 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 มาหน่อย ทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อย
เออ ยายเบิ่งว่าปามตัวนกยาย
มาเร็วมาเร็ว ซัมเมอร์มาเร็ว มาเร็วลูกเร็ว ซัมเมอร์มาเร็ว
อ่า
ซัมเมอร์มาเร็ว มา นี่นะครับผม ให้อาหารเขานะครับ
ยายมาสอบแล้วปิด
เร็วพอเร็ว
แล้ว
เดี๋ยวให้ดู เร็วมาเร็ว
เออ
นี่นะครับผม เก่งมากเลยลูกมาอีกแล้ว
แต่เห็นหน้าเบิ่งมันสิ
มาเร็วซัมเมอร์เร็ว
มันสิเล่นหาสิ
ซัมเมอร์มาเร็ว มาเร็วซัมเมอร์เร็ว
อ่า
ให้เยอะเกิน เดินไม่ทัน
เอามีกระดาษทิชชู่เช็ดปากให้
ซัมเมอร์มาเร็ว
พอดีแล้ว เนี่ยอากาศพอดีสัญญาว่า
เร็ว เดี๋ยวมาดูไกลๆกันบ้าง ซัมเมอร์มาเร็ว ซัมเมอร์มาเร็วเร็ว ซัมเมอร์มาเร็ว มาเร็วซัมเมอร์เร็ว เร็ว
ไม่ได้มาสา
นี่นะครับผม น่ารักมากเลยนะครับ นี่แล้วดูเอาไหม อุ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคูเปอร์กันดีกว่านะครับผมว่ากินอาหารยังไงครับยังเล็กอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็จะมาให้อาหาร คูเปอร์ต่อนะครับผม โอ้หิวหนักมากเลย เอาคำหนึ่งก่อนเอาคำหนึ่ง พอแล้วอันนี้น้องยัง ซัมเมอร์มาเร็ว เฮ้ยคูเปอร์ <laughs> เรียกผิดแล้ว โอ้ยขึ้นมือเก่งมากเลยลูก ขึ้นมือได้เลยอ้าวพี่หิวเอา ยังให้พี่ไม่อิ่มนะครับผม คูเปอร์มาเร็ว ขึ้นมือเร็วลูกขึ้นมือ เก่งมากเลยลูก ซัมเมอร์ก็กินด้วยนะครับผม เช็ดก่อนแป๊บนึงเลอะเลอะ อ่ะ คูเปอร์ลงไปเร็ว อ่ะคูเปอร์มาโอ้ยวันนี้หิวมากเลยขึ้นมาเร็วลูกขึ้นมาเลย ขึ้นมือเร็ว มาเร็ว โอเคครับผม โอ้โชกแรงจังเลยวะเลอะเลยวันนี้ ขออนุญาตนะครับผมน้องโชกแรงมากเดี๋ยว โอเคครับผม แล้วก็เรียกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม มาเร็วมาเร็วลูกเร็วขึ้นมือเร็วลูกมาเร็ว มาคูเปอร์มา คูเปอร์มาเร็ว ขึ้นมือเร็วมาเร็ว มาเร็วคูเปอร์เร็ว เก่งมากเลยลูกโอ้โหเก่งมากเลยนะครับ โชกเร็วเร็วมาก แรงมากนะครับ น่าจะหิวมากนะครับมาเร็วคูเปอร์เร็ว ขึ้นมือเร็วลูก ขึ้นมือเร็ว เก่งมากเลยลูก โหแรงมากเลยนะครับ ครับดูอาหารก่อน กินไปแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ พี่ซัมเมอร์เมื่อกี้แบ่งไปนิดนึงนะครับ โอ้ยอึอีกแล้วเดี๋ยวเช็ดอึก่อนนะครับผม ก็จะให้ประมาณนี้แหละครับอาหาร น้องทั้งคู่นะครับมาเร็วคูเปอร์เร็วโอ้ยมาเร็วคือคูเปอร์ขึ้นมือเร็ว เก่งมากเลยลูก แบบนี้มันชกน้องยังชกแรงอยู่เดี๋ยว ไปอีกลูกนะ คูเปอร์เร็วคูเปอร์ ขึ้นมือลูกขึ้นมือ ขึ้นมือเร็วลูกเร็ว มาเร็วขึ้นมือเร็ว มาเร็วเร็ว ขึ้นมือพอเร็วคูเปอร์เร็ว มาเร็วคูเปอร์เร็ว โอเคเก่งมากเลยครับ นี่เพิ่งขึ้นมือนะครับผม โห มาเร็วคูเปอร์เร็ว โดดขึ้นมือเลยนะครับผม หิวมากเลยนะครับ โอเค อ่ะมาคูเปอร์มาเร็ว มาคูเปอร์เร็ว ขึ้นมือเร็วลูกเร็วคูเปอร์มา คูเปอร์ครับมาเร็วขึ้นมือเร็วลูกเร็ว โอ้โหเก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหน่ารักมากลูก มาให้รางวัลก่อนเร็ว น่ารักมาเลยลูก อิ่มหรือยัง มาเร็วคูเปอร์เร็ว มาคูเปอร์มา ขึ้นมาเร็วลูกเร็ว โอ้เก่งมากเลยครับ มาเร็วมา เริ่มอิ่มแล้วนะครับผม มา เร็ว อิ่มแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็คูเปอร์อิ่มแล้วนะครับ ให้อาหารอิ่มทั้งคู่แล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ซัมเมอร์กับคูเปอร์นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ยังไงใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ